สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอิงฟ้า วราหะโพสต์ตอนไม่มีเงินซื้อข้าวกลับหายหน้ามาวันนี้ส่งหมายศาลฟ้อง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดสตรองซึ่งได้มีประเด็นทำเอาหลายคนจับตามองไม่น้อยสำหรับข่าวอิงฟ้า วราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นางงามสุดฮอตที่ถูกค่ายเพลงชื่อดังยื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งคาดว่าค่ายที่ฟ้องน่าจะเป็นต้นสังกัดเดิมของเจ้าตัวที่เคยมีกรณีพิพาทกันมาก่อนหน้านี้นั่นเองต่อมาณวัฒน์ อิสระไกรศีลในฐานะผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ออกมาโพสต์ว่าอิงฟ้าได้รับหมายศาลแล้วจริงอีกทั้งจำนวนเงินที่ถูกฟ้องนั้นไม่ใช่ หนึ่งพัน ล้านบาทแต่เป็น หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทซึ่งทางทนายของมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาช่วยชี้แจงว่าสัญญาของอิงฟ้าไม่ได้มีการห้ามไม่ให้เข้าประกวดนางงามขณะที่อิงฟ้าก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของณวัฒน์ว่าวันที่ปล่อยให้อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนูวันที่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินเข้าไปอยู่ไหนไม่เคยมีการติดต่อแต่วันนี้ติดต่อมาพร้อมกับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านยังคงเชื่อเสมอว่ากฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอล่าสุด ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิงฟ้าก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าข้อความที่ระบุมาถ้าเราออกมาพูดความจริงพร้อมพยานคุณอาจจะไม่เหลือความน่าเชื่อถืออะไรเลยนะกฎแห่งกรรมโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตกใจที่ได้รับหมายศาลอีกทั้งยังท้อใจจนร้องไห้และยังได้ตอบแรงว่ามันไม่มีบารมีไม่เกิดทั้งนี้หลังจากอิงฟ้าได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ